สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำการแปลงฟอนต์นะคะ ให้เป็น Object ก็คือในกรณีที่เราต้องการที่จะนำงานนะคะไปใช้แล้วก็ไม่อยากให้ฟอนต์มีปัญหานะคะ หรือฟอนต์เกิดการกระโดดนะคะ แล้วก็ต้องการให้ฟอนต์เนี่ยเป็นเหมือนวัตถุเหมือนกับเราวาดรูปฟอนต์ตามปกตินะคะ เวลาเราดับเบิลคลิกพวกนี้เราจะสามารถแก้ไขได้เห็นไหมคะ แต่การทำเป็นแบบ Object แล้วนะคะ ฟอนต์จะทำการแก้ไขใด ๆ ไม่ได้เลยนะคะ อันนี้คือต้องบอกไว้ก่อนวิธีการก็คือคลิกที่ฟอนต์แล้วก็คลิกขวาค่ะ แล้วก็เลือกที่ Create Outline หรือกดปุ่ม Shift Control O คลิกเสร็จแล้วเห็นไหมคะ คราวนี้ฟอนต์ก็จะเป็นเหมือนกับรูปทรงหรือ shape เราจะทำการแก้ไขใด ๆ ไม่ได้ ก็คือจะพิมพ์จากตัว e เล็กเป็นตัวใหญ่คราวนี้ไม่ได้แล้ว เราจะแก้ได้แค่เป็นในลักษณะเหมือนแค่รูปภาพเท่านั้นก็คืออย่างเงี้ยนะคะ แต่เราจะเปลี่ยนจากตัว e เล็กเป็นตัวใหญ่ไม่ได้ ซึ่งในขณะที่ตัวนี้เป็นแบบฟอนต์เราจะสามารถเปลี่ยนได้อย่างนี้ นี่ก็คือเป็นวิธีการแปลงฟอนต์ให้เป็น Object นะคะ หรือเรียกว่า Create Outline ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีง่าย ๆ